เหนื่อยฟรีแน่นอนครับ ถ้ายูทูบเบอร์ทำคลิปแบบนี้ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ปัญหาที่พี่น้องส่งมาหาผมครับนะเรียกได้ว่ามีหลากหลายมากมาย แต่สามปัญหาหลักๆที่พี่น้องเจอแล้วเนี่ยแล้วก็ทำให้ไม่มีรายได้เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านมีอยู่สามข้อครับนะวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกท่านทำไปเพราะว่าเหนื่อยฟรีแน่นอนครับ ปัญหาข้อแรกก็คือหลายท่านไปเอาเพลงมาจากคลิปใน YouTube ที่เขาเขียนบอกว่าเพลงฟรีไม่มีลิขสิทธิ์สุดท้ายแล้วครับพอเอามาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นโดนติดลิขสิทธิ์ซะงั้นครับลองคิดดูนะครับเราทำคลิปลงไปแล้วเนี่ยยี่สิบคลิปห้าสิบคลิปบางคนเป็นร้อยคลิปเลยนะแต่กลับกลายเป็นว่าเจอปัญหาเรื่องเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ส่งผลให้ต้องลบคลิปทิ้งแล้วอัพใหม่ครับลองคิดดูสิครับว่าเราเหนื่อยขนาดไหนแล้วต้องมานั่งลบคลิปทิ้งแล้วอัพใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเพลงห้ามพลาดเด็ดขาดนะส่วนตัวที่ผมอยากจะแนะนำก็คือถ้าจะให้ชัวร์ๆครับมีอยู่สองแหล่งปลอดภัยที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือเป็นเพลงฟรีที่ YouTube เขาแจกเองนะต่อมาครับอีกแหล่งหนึ่งที่ปลอดภัยเช่นเดียวกันแต่ว่าต้องเสียเงินด้วยนะครับก็คือเราต้องไปซื้อเพลงมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าใช้เพลงฟรีที่แจกในคลิปของใครก็ตามที่บอกว่าฟรีเพราะว่าเราอาจจะเหนื่อยฟรีก็ได้นะครับสิ่งที่จะทำให้เราเหนื่อยฟรีแบบที่สองนะครับก็คือเราเนี่ยครับทำผิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์เรื่องของการที่เราเอาคลิปของชาวบ้านมาเอารูปภาพหรือว่าเอาเพลงของชาวบ้านมาครับผมเจอพี่น้องหลายท่านครับนะเรียกได้ว่ายิ้มตอนแรกคือโอ้โหไม่ต้องทำเองไม่ต้องเหนื่อยเอาคลิปชาวบ้านมาใช้แล้วก็ผ่านกฎไวมากแต่สุดท้ายท้ายสุดครับถึงแม้ว่าจะผ่านกฎไปแล้ว YouTube ก็ไม่อนุมัติเปิดสร้างรายได้อยู่ดีนะครับเรียกได้ว่าทำไปก็เหนื่อยฟรีครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องทำด้วยมือเราเองเป็นการปลอดภัยที่สุดนะครับเหนื่อยฟรีในรูปแบบที่สามก็คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนทำคลิปเองก็เถอะแต่ว่าเนื้อหาของเราเนี่ยครับไปเอามาจากเว็บไซต์ไปเอามาจากของคนอื่นมาเช่นไปอ่านหนังสือของคนอื่นมาเอาบทความคนอื่นมาอันนี้ครับต่อให้เราทำเองก็จะเจอเนื้อหาไอ้ข้อหาเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ครับซึ่งก็ส่งผลให้เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับผมเจอหลายท่านส่งข้อความมาบอกว่าโอ้โหทำคลิปตั้งนานแล้วแต่เจอเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ทำไงดีคำตอบก็คือก็ต้องลบคลิปที่มัน ติดปัญหานี้ครับเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่นะครับต้องลบคลิปไปแล้วก็ต้องทำคลิปใหม่ซึ่งการลบคลิปครับมันก็จะทำให้จำนวนชั่วโมงในช่องของเราก็จะลดลงด้วยนะครับผมนะอันนี้ต้องระวังไว้ดีๆครับผมนะเนื้อหาต้องคิดเองด้วยแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆคลิปเพลงรูปภาพก็ต้องทำเองด้วยดีที่สุดครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนเลี่ยงสามข้อนี้ครับรับรองว่าจะไม่เหนื่อยฟรีแน่นอนนะครับนะแล้วก็เมื่อกี้ลืมนิดนึงเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ก็คือการที่เราเอาคลิปเดิมของเราเนี่ยครับนะมาลงซ้ำอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับนะตอนนี้ครับก็ยังหนาวอยู่เลยนะครับพี่น้องก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันแน่นอนครับผมอย่าลืมนะครับทำ YouTube Short ด้วยนะตอนนี้มันปังมากเลยนะ ขอบคุณมากครับ